你好สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หกนะคะของการเรียนออนไลน์ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องผลไม้ใช่ไหมคะสุยกัว ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องตัวเลข มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ตัวเลขนะคะในภาษาจีนออกเสียงว่าชู่จื้อชู่จื้อนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะชู่จื้อชู่จื้อ สัปดาห์นี้นะคะ เราซือจะพานักเรียนมานับเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ถ้าเราซือบอกว่าให้ออกเสียงตามเหล่าซือ นักเรียนก็ต้องออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ สำหรับตัวแรกนะคะก็คือเลขหนึ่งนะคะ อี อี ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ อี อี R R ก็คือเลขสองนะคะ การออกเสียงเลขสองให้นักเรียนเอาลิ้นแตะบนเพดานนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ R R เก่งมากๆค่ะ นะคะเลขสามออกเสียงว่าซานซานออกเสียงตามเหล่าซือนะคะซานซาน ต่อไปเลขสี่นะคะซื่อซื่อ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะซื่อ ซื่อ ต่อไปค่ะ อู อู ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ อู อู อูหมายถึงเลขอะไรคะเลขห้าใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเลขหกภาษาจีนออกเสียงว่าลิ่ว ลิ่วออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ลิ่ว ลิ่ว ต่อไปนะคะเลขเจ็ดออกเสียงว่าชี ชีก็เหล่าชื่อตู ชี ชี ต่อไปค่ะ เลขแปด ป้า ป้า ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ป้า ป้า ไปนะคะ เลขเก้า จิ๋ว จิ๋ว ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ จิ๋ว จิ๋ว ท้ายนะคะ สือ สือ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ สือ สือ เลขอะไรคะ อ่า เลขสิบใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์ที่หกนะคะ เราซื้อก็มีการบ้านให้นักเรียนทำ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบภาษาจีนนะคะ ลงไปในสมุด แล้วก็เขียนวันที่ตามสไลด์นี้เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเขียนตัวเลขเสร็จแล้ว ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมา ให้เราซื้อทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบก็ตามสไลด์นี้เลย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการออกเสียงเลขหนึ่งถึงเลขสิบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพานักเรียน เรียนนับเลขนะคะ ตั้งแต่เลขสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย แต่ว่านักเรียนต้อง ฝึกออกเสียงนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบให้ได้ก่อน สำหรับเลขสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน ตั้งใจเรียนนะคะ